สวัสดีครับ วันนี้ผมมี วิธีการสร้างสื่อนะครับ โดยใช้ทริกเกอร์นะครับ โดยใช้ทริกเกอร์ เพื่อ เป็นการเรียนรู้นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้คำศัพท์นะครับ ลักษณะ แบบนี้นะครับ มีรูปภาพนะครับ มีรูปภาพแบบนี้นะครับ มีสัตว์นะครับ สร้างสื่อคำศัพท์เรื่อง animal นะครับ animal มี นกบินอยู่บนบนฟ้าเลยครับ เอามาเอาเมาส์คลิกที่นก คำศัพท์ นะครับ ก็เด้งขึ้นมานะครับ คลิกซ้ำ กี่รอบก็ได้นะครับคำศัพท์ก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คำศัพท์หายไปครับคลิกที่ คำศัพท์ครับ คลิกที่ ลิงครับ monkey คำว่า monkey ก็เด้งขึ้นมาครับ monkey คลิกหายไปครับ horse ม้านะครับ horse ม้า crocodile crocodile หายไปครับ ช้างครับ ศัพท์ภาษาอังกฤษว่า elephant elephant นะครับ ควาย buffalo buffalo นะครับ โคหรือวัวครับ cow cow นะครับ เป็ดครับ duck ครับ duck นะครับ นี่คือ สื่อนะครับที่เราใช้ ในการ ทำให้เกิดคำศัพท์นะครับ เด้งขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับ มีวิธีการ ในการทำนะครับ โดยใช้ ทริกเกอร์นะครับใน PowerPoint วิธีการทำอย่างไร นะครับเราไป ดูสาธิตการทำกันเลยครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมาครับ เค้าโครง เค้าโครงนะครับ ว่างเปล่าเนี่ยนะครับ จากนั้นครับ เราก็จะทำฉากหลังก่อนก็ได้นะครับทำฉากหลังทำในโปรแกรมเลยก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่จัดรูปแบบพื้นหลังครับ รูปแบบพื้นหลังนะครับ เติมนะครับ เติมสีนะครับ เติมแบบไล่ระดับหรือเปล่านะถ้าไล่ระดับแบบนี้นะครับ หรือเติมรูปภาพพื้นผิวนะครับ รูปภาพพื้นผิวแบบนี้ เราก็เลือกรูปภาพนะครับ ในนี้ได้เลยนะครับ เลือกเอารูปใดก็ได้ อันนี้แบบมีพื้นหลังให้เรียบร้อยนะครับ หรือเราจะเติมลวดลาย ก็ลวดลายแบบนี้นะครับ เปลี่ยนสีก็ใช้ลวดลายนะครับ ได้นะครับ ผมเอาเติมรูปภาพพื้นผิวแล้วกันนะครับ ง่ายๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็แทรกไปที่รูปร่าง แล้วก็ลากรูปร่างนะครับ ในที่นี้เอาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมมนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เติมสีครับ เติมสี สีฟ้า เส้นกรอบไม่มีก็ได้นะครับ เอาเอฟเฟกต์รูปร่างสักหน่อยนะครับ ลองเอาแบบนี้บ้าง เรืองแสงครับ โอเค จากนั้นเราก็คลิกขวาแก้ไขข้อความนะครับ เราก็พิมพ์เอาเหมือนตัวอย่างนะครับ สมมติว่าจะเอา animal ครับแล้วก็พิมพ์ animal ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ สมมติเอาแบบนี้เราจะจัดไว้ตรงกลางก็ได้ ตัวหนังสือมีเงา ตัวหนานี้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปครับ เราก็ไปแทรกเอารูปภาพนะครับ รูปภาพ ในที่นี้ผมได้เตรียมรูปภาพไว้แล้วนะครับ แทรกนะครับ แล้วก็มาที่รูปภาพ ผมเตรียมรูปภาพไว้ รูปภาพ Animal นะครับ สมมุติ มีรูปภาพแล้วนะครับ เราจะ เลือกรูปนะครับ สมมุติเอา Chicken ไก่นะครับ ก็ลงมา จากนั้นครับ เราก็ จะให้มี คำศัพท์นะครับ ขึ้นมานะครับ เราก็ไปแทรก ทีนี้จะ เอาเฉพาะข้อความ เอาเฉพาะคำศัพท์นะครับ สมมติเอาเฉพาะคำศัพท์ chicken ภาษาอังกฤษครับ C H I C H I C K E N chicken ไว้ตรงกลาง เพิ่มขนาดขึ้นครับ เปลี่ยน เราจะเอา ฟอนต์ตัวอักษรยังไงก็ได้นะครับ ที่อ่านง่ายนะครับ หนาๆ เติมสี ครับ เราจะ ทำให้เวลาเรามาคลิกที่ รูปไก่นะครับคำศัพท์คำว่า chicken ก็จะ โผล่ขึ้นมานะครับ คลิกที่ chicken คำศัพท์คำศัพท์ chicken ก็จะหายไปนะครับ อ่า ตอนแรกครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ มาที่หน้าแรก หน้าแรกนะครับ เรามาตั้งชื่อ สักหน่อยนะครับ มาที่เลือกครับ เลือก เลื่อนลงมาบานหน้าต่างส่วนที่เลือกครับ บานหน้าต่างส่วนที่เลือก ตัวนี้ก็คือคำศัพท์คำว่า chicken นะครับ เราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็น เอาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ chicken C H I C K E N chicken นะครับ ดูที่ไก่ครับ รูปไก่นี่นะครับ เป็นรูปที่สองเนี่ยนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อเพื่อจะได้ ง่ายนะครับ เราก็ ใช้ชื่อว่าไก่ครับ โอเค ได้แล้ว ใช้เมาส์มาคลิกที่ chicken นะครับ แล้วมาที่ ภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มาเลือก จะให้ คำว่า chicken เนี่ยมาอย่างไรนะครับ ผมมักจะใช้วิธีการย่อขยาย เอาตัวนี้นะครับ ย่อขยายโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว ก็มาที่ ตรงนี้ครับเพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วจะให้ หายไป มาคลิกที่ หายไป ครับ ก็จะมี ตัวเลขกล่องสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมาตัวนี้ครับเลขหนึ่งเลขสองครับ คลิกที่เลขหนึ่งครับหมายถึงตอนเข้ามานะครับ ตอนเข้ามา จะให้เข้ามาอย่างไร เราก็มาที่ คลิกเลขหนึ่งแล้วมาที่ทริกเกอร์ครับ เลื่อนลงมาเมื่อคลิก เมื่อคลิกคำว่าไก่ นะครับเราก็มาเลือก ไก่เมื่อคลิกภาพไก่ครับ ก็จะเห็นเป็นสายฟ้าขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้นครับก็มาคลิกที่เลขหนึ่งเหมือนเดิมครับเลขหนึ่งนะ ก็มาทริกเกอร์ เมื่อคลิก ตอนตอนนี้ก็เมื่อ คลิกคำว่า chicken ครับ ได้แล้วครับ ทดลองดูครับ รันสไลด์ดูครับ ภาพไก่นะครับ ภาพไก่นี้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร คลิกไก่ครับ คำว่าไก่ภาษาอังกฤษ อ่านว่า chicken chicken นะครับ คลิกกลับลงไปครับ โอเคนะครับ เอ่อคำว่า chicken เนี่ยนะครับเราจะ เอาคำอ่านด้วยก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะ ใช้คำอ่านด้วยนะครับ เราก็พิมพ์คำอ่านนะครับ kitchen chicken chick chicken แบบนี้ครับ คำอ่านแล้วก็เปลี่ยนสี บ้างก็ได้เปลี่ยนสีครับ ข้อความ เติมสี ก็เป็นสีขาวล่ะ สีเขียวแล้วกันครับ โอเคนะครับ chicken ลองรันดูครับ ไก่ chicken นะครับมีคำอ่านให้ด้วย ต่อมาครับ เราก็มาทำ ชนิดอื่นดูบ้างครับ ก็ไปแทรก ก็ไปเอารูปภาพที่เราได้ทำไว้ครับ เอา สุนัขครับ นะครับ เราก็ ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ก็ได้ ครับ แล้วก็มาแทรก กล่องข้อความกล่องข้อความเราก็ dog ครับ D O G dog นะครับ พิมพ์คำอ่าน ไปกึ่งกลางครับ ขยายใหญ่ขึ้น เจ้าคำว่า dog ไปตรงไหน ไว้ที่เดียวกันก็ได้ ซ้อนกันไว้งี้ก็ได้นะครับ คำว่า dog เปลี่ยนคำอ่านเปลี่ยนสี สีขาวครับ จากนั้นครับ เราก็มาที่ส่วนที่เลือกนะครับแก้ไข ข้อความที่ห้านี้ ใช้คำว่า dog นะครับ รูปที่สี่ก็คือรูปสุนัขนะครับ รูปน้องหมานี่ครับ เราก็ใช้ชื่อว่า สุนัข นี่ครับ จากนั้นก็มาคลิก คำว่า dog ครับ เคลื่อนไหวภาพเคลื่อนไหวครับ เราลองเอา แบบอื่นดูบ้าง ภาพเคลื่อนไหว เอาแบบ แบบแยกเข้ามาครับ แบบแยก จากนั้นครับมาที่ภาพเพิ่มภาพเคลื่อนไหว หายไปแบบ เลือน ครับ จากนั้นครับมาที่เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งตอนเข้ามามาที่ทริกเกอร์ เมื่อคลิก เมื่อคลิกสุนัข นะครับคำว่า dog ก็จะเข้ามา มาที่เลขหนึ่ง ทริกเกอร์เมื่อคลิก คำว่า dog ครับ ทดสอบดูครับ คลิก สุนัข dog มาแล้วครับ คลิกไก่ คลิก หาย โอเคนะครับ ถ้าจัดไปอีก เอาให้มันห่างมันสักหน่อย ต่อมาครับ ไปอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ แทรก รูปภาพ เอาอะไรดี ยีราฟ ยีราฟ ลงมาครับ ย่อลง ยีราฟครับ เราแก้ไขไปก่อนเลยก็ได้ครับ ตั้งชื่อครับ ยีราฟ ยีราฟนะครับ ต่อมาแทรก กล่องข้อความ ยีราฟ G I R A F F E giraffe ไปตรงกลาง เปลี่ยนแบบ อักษรหรือฟอนต์นะครับ แบบไหนที่อ่านง่าย ยีราฟ ขยายขึ้น คำอ่าน G G ราฟ อะไรครับ สีอักษร จากนั้นครับเราก็มาแก้ไขข้อความ ตัวนี้เราก็ ตั้งชื่อไปนะครับ ยีราฟ โอเคครับ คลิกยีราฟ <coughs> คลิกที่ข้อความมาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหว เอาแบบ เอาแบบปรากฏ แล้วก็มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหว แบบ หาย ครับจากนั้นก็มาคลิกที่หนึ่งครับ ทริกเกอร์ เมื่อคลิก คำว่ายีราฟ คลิกที่หนึ่งทริกเกอร์เมื่อคลิก ยีราฟ ทดสอบดูครับ ยีราฟมาแล้วหายครับ ยีราฟ chicken dog ครับ นี่ก็เป็น วิธีการนะครับในการสร้าง สื่อนะครับสื่อในการ เรียนการสอนนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ใช้เครื่องมือใน PowerPoint ในการทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ